สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้วชาแนล เช้าเช้านี้กันที่ หน้าบ้านเนาะ บรรยากาศหน้าบ้านอากาศเย็นมาสองวันแล้ว เพิ่งจะสัมผัสอากาศหนาวทุกคน ดูหมอกเนาะ ฝั่งนู้นคือทางฝั่งที่ตะวันออกเนาะ ฝั่งที่ จังหวัดพิษณุโลกอยู่ข้างในนู้น ทุกคน อยู่ฝั่งนู้นเนาะ ตอนนี้ข้าวเขียวขจี ถามว่าหน้าหนาวชาวนาชอบไหม ถ้าข้าวกำลังตั้งท้องอะ ชาวนาไม่ชอบนะคะทุกคน เพราะมันหนาวแล้วข้าวมันจะไม่ออกรวง ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ล้างหน้าล้างตาเลย ก็เห็นแวบๆดูใส่เสื้อผ้า หนาวหนาวจริง ถามว่าหนาวชอบไหมชอบค่ะทุกคน ชอบ <laughs> โอเค เราถ่ายบรรยากาศหน้าบ้านให้ดูนะคะทุกคน แฟนก็ไปยกรอบปลามาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูปลากันได้มากได้น้อย แต่บรรยากาศมาถ่าย <coughs> ไปดูปลากัน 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 หมอกลงทุกคนหมอกลงเห็นไหม หมอกลงหนาหนา หนาตามากๆ เสียงนกเสียงนักร้อง โอ้โห ได้มาสองถังค่ะทุกคน มาจ้ามาเลือกปลาช่วยกันทุกคน แยกปลา มาแยกปลา ปลากระดีปลาสร้อยออกจากกันนะทุกคนเนาะ บางทีเราจะเอาไปตัดตัดหัวแล้วก็ไปส่งขาย ปลาคนละราคานะ ปลากระดีตัดหัวก็ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท มันตักไม่ได้ ตะกร้ามันตัก มาเลือกปลากันทุกคน แยกปลาก่อน แยกปลาก่อนค่อยตัดหัวมัน ไม่มีแดดทุกคน ไม่มีแดด โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ